ครับ
ระมัดระวัง
ก็เป็นกิจกรรม Run to Free นะครับที่เราต้องไม่อยู่นิ่งเพื่อที่จะมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของผู้ต้องขังคดีทางการเมืองต่างๆ
ในเรื่องของ รถที่จะวิ่งออกมาจากซอย นะคะ ระมัดระวังทรัพย์สินนะคะในกระเป๋าของท่านให้เรียบร้อยนะคะป้องกันการตกระหว่างทาง
นะต้องบอกว่าจากข้อมูลของศูนย์ทนายสิทธิ์ในปัจจุบันเนี่ย
หรือว่าสูญหายนะคะ
ล่าสุดอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมา
สำหรับท่านไหนนะคะ
มีผู้ต้องขังคดีทางการเมืองมากกว่าห้าสิบเจ็ดคน
ที่จะ รู้สึกว่าเป็นลมนะคะหรือไม่สบาย
นะครับและเกินครึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นผู้ต้องขังระหว่าง
นะคะยกมือแจ้ง staff ได้เลย staff จะนำ
ก็คือคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุด แปลว่าจริงๆในทางกฎหมายเนี่ยถือว่าเขายังคงเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ป้ายนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะปล่อยนักโทษการเมืองนะคะเดี๋ยวจะมีทีมพยาบาลนะคะเข้าให้การช่วยเหลือทันทีนะคะไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ
แต่กลายเป็นว่าศาลเนี่ยไม่ให้สิทธิเขาในการประกันตัวออกไป ต่างจากคดีอื่นๆ นะฮะก็เรื่องนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ในฐานะสสนะพวกเราเองก็เตรียมที่จะเสนอเพิ่มเติมในการแก้ไขกฎหมาย
โอเคค่ะ ณเวลานี้นะคะ
ในสี่เดือนนี้ นะก็คือกลับหลักเลยนะครับโดยที่ผู้ต้องขังระหว่างทุกคนเนี่ย
เตรียมความพร้อมที่จะปล่อยแล้วนะคะ
มีสิทธิในการประกันตัวทุกคน by default นะครับแล้วถ้าศาลเนี่ยจะไม่ให้ประกันตัวก็ค่อยมาพิจารณาเป็น case by case อันนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราเนี่ยจะรับเสียงสะท้อนต่างๆเนี่ยไปช่วยกันผลักดันต่อไป
เปิดช่องนิดนึงค่ะ
ตัวกฎหมายที่ว่าคือคนละอันกับตัวนิรโทษกรรมที่อยู่ในการพิจารณาอยู่
คนละอันครับอันนั้นก็เป็นกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อเอ่อยกเว้นความผิดนะครับของคนที่โดนคดีทางการเมืองในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มก้อนสีไหนแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นการ
โอเคค่ะ
นิรโทษกรรมสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตนะส่วนที่เราจะแก้ในสี่เดือนนี้เป็นการแก้ไปในอนาคต
วิ่งเพื่อ วิ่งเพื่อ
นะเพื่อแก้
วิ่งเพื่อ
ภาพรวมทั้งระบบเลย
ทันใช่ไหมคะ
one
ระยะเวลาสภาที่เหลือ
two
ถ้าจะให้ผ่านสามวาระเนี่ยก็อาจจะต้องลุ้นหน่อยแต่ว่าวาระหนึ่งเนี่ยผ่านแน่นอนภายในสี่เดือนนี้ครับ
three.